เป็นอีกคนที่สามก็ได้ เอาบ่ล่ะ?
เอ้า อัตโนมัติ
คันบ่เอาก็เฮาลอยๆกันก็ได้
เออ เว้าดีๆนะอีนาย โอ้ อยากอายเพิ่นว่าไปเลย เออ อยู่หลายคนก็ยังเว้า
เออ ได้บ่ล่ะ?
เอ้ย เบิ่งหน้าอีนาย เอ้ย อย่ามาจับมาซูนนะ
ขนแข้งเจ้างามเนาะ
เออ นี่แหละ อีนักแพทย์ตัด
บ่ คือบ่ตัดแน่สนวดนะ
เออ บ่น่าเอาไว้ทู
เอา สบายดีเนาะทุกคนเนาะ นี่กะนำมาหาบ่าวสุกอีก เพราะว่าไปหาเพิ่นอยู่เฮือน แล้วเพิ่นบ่ทันละเข้าเมือ เพราะว่ามื้อเช้านี้มาหาเพิ่นแล้วเนาะ มีแต่สิไปหาเพิ่นอีก จักเพิ่นเฮ็ดอีหยังทางน่
ะ ไปบ่เห็นก็สิมาหาเพิ่นอยู่นาอีกแล้วบาดนี้
ไปหาเพิ่นแล้วบ่เห็น เพิ่นว่าอยู่นาพี้ เฮ็ดหยังเด้ เพิ่นสิมาดูแท้เด้เนาะ
โอ้ย จุดถ่านนะ โอ้ย เออ มันแดดแล้วนะมื้อนี้
จุดถ่าน ฝนเซาตกแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลย
เออ ยังใส่ว่า โอ้ย ถ่านหมด โดย เออ มันแดด บ่ได้จุดถ่านแล้ว ฝนตกสองสามมื้อ โอ้ จักหลาย
ถ่านเบิด เออ ตั้งดูอีหลีเนาะ เหิงบ่ได้เจ้าสิเข้าเมือ
โอ้ย อีนายนี่ บ่เมือง่ายก็มานำเอาอยู่นา เออ มื้อเช้านี่ก็มา
ก็ข้อยว่าตอนแลงสิมาหาเจ้าอีก เจ้าบ่มา
เอ้ย กัน นี่เที่ยวมา โอ้ มาดุมาไล่
อ้าว ซุมข้อยก็มาส่องเบิ่งเลย
เออ แต่ละอายเพิ่น โอ้ย เวียกงานก็มาถ่ายลง ถ่ายลง โอ้ย
<laughs> เตาเจ้าบ่นี่ โอ้ เฮ็ดแบบใหม่นะทุกคนเนาะ เตาเพิ่น
เออ อันนี้แหละ จุดถ่าน โดย อันนี้แหละ โอ้ มันแดดมื้อนี้ โอ้ย จุดถ่านแล้วมื้อนี้
คักเนาะ
โอ้ อายเพิ่นนะ <laughs> เอ้ย
สิอยากอายเฮ็ดหยัง คนดุคนหมั่น
โอ้ สองเสี่ยวเลย แต่งตัวงามเลย <laughs> เออ อยู่ผู้เดียวมื้อนี้
อยู่ผู้เดียวก็ให้เสี่ยวข้อยอยู่นำแน่
เออ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่เป็นเฮ็ด เอ้ย โอ้ แต่ละอาย
เฮ็ดโลดแหละ สิอายเฮ็ดหยัง
เออ บ่นะ มันไผอยากเฮ็ด ถ่ายคลิปไปบ่เฮ็ดดอก
ให้เสี่ยวข้อยเฮ็ดซ่อยบ่ซะ
เฮ้ย เก็บแม่น่ะ เออ เก็บแม่ใหม่ <laughs> เก็บแม่นาง เก็บซ่อยแด่นะ เออ มาถ่ายคลิปแต่ละมื้อก็บ่ได้ซ่อย
ฮะ?
อ้าย เบิ่งดูมือลาวว่างามๆ ว่าสิให้ลาวมาเก็บไม้เนาะ
เอ้ย นายนี่
ข้อยสิยอมเฮ็ดซ่อยถ้าเจ้าจัดให้ข้อย
เออ เอาอยู่ เอานั่นน่ะ เก็บผู้เดียวน่ะ เออ บ่นะ ขนไม้ขนฟืนก็บ่แล้ว
<laughs> เอาบ่ล่ะ? ข้อยสิขนซ่อย โอ้ ข้อยสิเอาฟืนเข้าเตาซ่อย
เออ เอาซ่อยก็เฮ็ดเลยแม่ ก็ปิดหน้ากล้องหั้นนะ
ต้องมีแนวตอบแทนได๋ ได้บ่ล่ะ?
เออ มื้อเช้านี้ก็มา ยามแลงก็มา
เมียเจ้าบ่เฮ็ดซ่อย ข้อยสิเฮ็ดซ่อย เออ บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่โส่งอีกบ่นี่?
โอ้ย นะ โอ้ย นางนี่แหละผ้าสิหลุด เออ อย่ามาต่อยมาซูนนะ อีนายนี่
บ่แม่นกางเกงในก็บ่ได้ใส่
อันนี้แหละ เอ ຍ ເອີຍ ຈຸດຖ່ານກໍມາຖ່າຍນະ.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ກາງເກງໃນບໍ່?
ເອີ ກໍໃສ່ແຫຼະ ກາງເກງໃນອີນາຍ.
ອໍ ໂດຍ ກາງເກງໃນໂຕຂ້ອຍຊື້ໃຫ້ນະ. ໂອ້
ສ່ຽວຂ້ອຍເບິ່ງແດ່.
ເອີ.
ໂອ້ ຈອງສ່ຽວພຸ້ນຕາຢ້ານມາ. ເອີ ຈັກແນວໃດເອີຍ.
ກາງເກງໃນກໍສ່ຽວຂ້ອຍຊື້ໃຫ້ ກໍໃຫ້ສ່ຽວຂ້ອຍ.
ເອີ ຢ່າມາຢືນແນມນາ ອີນາຍນີ້ ເອີຍ.
ແຕ່ວ່າມັນຫັນອ່ອນຕອນ ຢາກເບິ່ງເດ້ເນາະ.
ເອີ ອີນາຍນີ້ ໂອ້ ອຸກໃຈນຳລາວ. ໂອ້ ເຊົ້ານີ້ກໍມາກັບສ່ຽວເພິ່ນ ໂອ້ຍ ຕອນແລງກໍມາອີກ.
ນຳມາແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ຈຸດຖອກຈຸດຖ່ານກໍມາຖ່າຍເອົາ ຖ່າຍເອົາ.
ນີ້ມັນຄິດຮອດເນາະ.
ແນວສ່ຽວຂ້ອຍໄປຫາຢູ່ເຮືອນບໍ່ເຫັນເດ້ ລາວກໍນຳມານາພີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ອີນາຍ ໂອ້ ແຕ່ເປັນຕາຊັກ. ໂອ້ ເຮັດວຽກເຮັດງານກໍບໍ່ແລ້ວເອີຍ.
ຢ່າຫື້ຂຶ້ນຫຼາຍເດ້.
ໂອ້ຍ ຢ່າມານັ່ງໃກ້ນາ.
ນັ່ງໃກ້ໆແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ຊິນັ່ງບໍ່ ຫຼືວ່າຊິເອົາຟືນເຂົ້າເຕົາ?
ເອີ ກໍຈະເອົາຟືນເຂົ້າເຕົາແຫຼະ ອີນາງໃສ່ໃຫ້ຈູດຖ່ານ. ໂອ້ ຖ່ານໝົດ.
ແລ້ວເຂົາຊິເອົາເຂົ້າຊອຍດອກ.
ເອີ ອີນາຍນີ້ ເອີ ແຕ່ແມ່ນມັກອັນນີ້.
ກໍມັກແຫຼະເນາະ.
ໂອ້ຍ ຢ່າມານັ່ງແນມຢູ່ນີ້ນາ ຢ່າໄປນາ.
ກໍຊ່ອຍກັນເດ້.
ເອີ.
ໂອ້ ເຮັດຖ້າອຸກໃຈອີນາຍ. ເອີ ມານັ່ງແນມ ໂອ້ຍ ຈັກຫຼາຍ. ໂອ້ຍ
ກະເຈົ້າເປັນຕາແນມເນາະ. ເປັນຕາກິນພ້ອມ.
ເອີ ມາມື້ເຊົ້ານີ້ກໍມາ.
ເສື້ອກໍບໍ່ໃສ່ອີກ.
ໂອ້
ບໍ່ແມ່ນ
ບໍ່ຕ້ອງໃສ່ກໍໄດ້.
ເອີ ບໍ່ນາ
ຖອດເສື້ອອ້ອຍສ່ຽວຂ້ອຍກໍບໍ່ຈັກ.
ເອີ.
ນັ່ງແນມໄປກິນນາຍ. ເອີ
ກໍຢາກກິນເນາະ. ຊິໃສ່ເຮັດຫຍັງລະ? ຮະ?
ໂອ້ຍ ອີນາຍນີ້ ໂອ້ ໄກ່ຢູ່ທາງໃດເດ ປົບລາວອີນາຍ.
ກະຊິໜີເຮັດຫຍັງ ກະໃຫ້ສ່ຽວຂ້ອຍຢູ່ນຳແລ້ວກະແລ້ວເລີຍ ກໍຈຶ່ງບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່ໄດ້ມາເນາະ. ແນວໃດກະເມຍເປັນໃຈແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ເອີຍ ຍາມມານາ ເອົາ ຢືນຂຶ້ນດີໆນາ ອີນາຍນີ້ ເອີຍ ແຕ່ງໂຕມາຍົວະເຮົາ ໂອ້ ອີນາຍ.
ເມຍເຈົ້າກໍບໍ່ອອກມາຊ້ຳເນາະ. ຍົວະກໍບໍ່ເຫັນຊິຈັດໃຫ້ຈັກດອກ.
ໂອ້ ອັນສ່ຽວກໍ ໂອ້ ຖືກກັນນາລີມາ.
ເຂົາບໍ່ຖືກກັນແລ້ວຊິເປັນສ່ຽວກັນໄດ້ເນາະ.
ໂອ້ ເຮັດໄດ້ດີນາ ອີນາຍ ໂອ້.
ສ່ຽວຂ້ອຍໄປຫາເມຍເຈົ້າແລ້ວໄດ໋ມື້ນີ້ນະ.
ເອີ ນັ່ງທີ່ເລື່ອງທີ່ສູງນາ ອີນາຍນີ້.
ຮະ?
ເອີຍ ອັນນັ້ນນີ້ກໍຍັງເຮັດ ໂອ້ຍ ແມ່ນບໍ່ອາຍເພິ່ນ.
ໄປຫາເມຍເຈົ້າຢູ່ເຮືອນ ເມຍເຈົ້າວ່າໃຫ້ເຈົ້າອອກມານອນນາມື້ນີ້ ຖ້າວ່າສ່ຽວຂ້ອຍຢາກນອນກໍ
ໂອ້ ອັນສ່ຽວເພິ່ນກໍເວົ້າເປັນອີ່ຫຼີ ຢາກຍົກໃຫ້ແຕ່ສ່ຽວ ເອີ ຍົກເອົາ ຍົກເອົາ.
ເມຍເຈົ້າໄດ້ເປັນຄົນເວົ້າເນາະ.
ເອີ ຈັກມັນເວົ້ານຳ ຈັກມັນບໍ່ເວົ້າກໍ ໂອ້ ສ່ຽວເພິ່ນກໍຍຸໃສ່ ຍຸໃສ່. ເອີ ນີ້ນາຍນີ້ກໍນັ່ງຍິ້ມເປີຍໆ ເອີຍ ຈັກຫຼາຍ.
ກໍຍິ້ມແລ້ວເນາະ ສ່ຽວຂ້ອຍເວົ້າຖືກໃຈເດ້.
ມາລະເທື່ອອີນາຍນີ້ ບຽດມຽນເພິ່ນຄາຖຽງອັນນີ້.
ໄປຕິ ຫາແຕ່ຫຼາຍເທື່ອຫຍັງເນາະ.
ທ່ຽວມາຫາເທື່ອ ເທື່ອ ຄູ່ມື້ ຄູ່ມື້.
ໄປດຽວນີ້ໂລດ.
ອີນາຍນີ້ມານັ່ງແນ່.
ໄປ ເຮົາກໍຂຶ້ນຖຽງ.
ຊາວນາເຮັດວຽກເຮັດງານນະ. ໂອ້ຍ ອີນາຍອັນນີ້ ໂອ້ ກັບສ່ຽວເພິ່ນກໍມານັ່ງຕະເຄາະໄປທາງຫຼັງ.
ພາສ່ຽວຂ້ອຍຂຶ້ນແດ່ດູຖຽງເຈົ້າວ່າ ໄອ້ມື້ຄືນເຈົ້າຈັດກັບເມຍມັນຢູ່.
ເອີຍ
ໄດ້ບໍ່ລະ?
ຊາວນາ
ເພິ່ນຊິພາຂ້ອຍໄປຂຶ້ນຖຽງນະທຸກຄົນ.
ອີນາຍນີ້ເປັນຕາຊັງ ຕາໃດກໍໄປນຳ. ໂອ້ ຕາອຸກໃຈ.
ຢາກຂຶ້ນຖຽງເດ້ເນາະ.
ຂຶ້ນແລ້ວ
ຊິເຢັນຢູ່ເທິງຖຽງເຈົ້າ.
ອີນາຍອັນນີ້
ພາສ່ຽວຂ້ອຍຂຶ້ນແດ່ດູ ຖຽງມັນຊິສົມຄຳລ່ຳລືຢູ່ບໍ່?
ອີນາຍເຮັດດີນາ ເຮັດດີນາ.
ຊິໃຫ້ຂ້ອຍເຮັດຈັ່ງໃດ?
ຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ກາງເກງໃນ.
ອ້າວ ເວົ້າມື້ໜຶ່ງນີ້ວ່າໃສ່ກາງເກງໃນ.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ດອກເຊົ້ານີ້.
ລະຕົວະຂ້ອຍ.
ຢ່າໄປນັ້ນນະ.
ຢາກເບິ່ງເດ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ກາງເກງໃນນະ.
ໄປນັ່ງຢູ່ພຸ້ນນາ ອີນາຍນີ້.
ຢາກນັ່ງໃກ້ເຈົ້າເດ້.
ໃຫ້ສ່ຽວຂ້ອຍນັ່ງໃກ້ແດ່.
ເຈົ້າຢ້ານຂ້ອຍບໍ່?
ກໍຢ້ານແຫຼະອີນາຍ.
ຢ້ານເຮັດຫຍັງເນາະ? ເປັນໄດ້ຈັ່ງວ່າຢ້ານ?
ກໍເວົ້າແນວນັ້ນແນວນີ້ໄປຊິບໍ່ຢ້ານ.
ກໍເລີຍວ່າມັກບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ນາ ອັນນັ້ນນີ້
ທ່ຽວມາຫຼາຍເທື່ອລະ ຍັງວ່າບໍ່ມັກ.
ອີນາຍນີ້ ເມຍເພິ່ນຂາດຖຽງອັນນີ້ເອີຍ.
ໄປຕິແຫຼະ ຊິເວົ້າຊື່ໆ.
ຢ່າໄປນະກັບເຮົາ. ມາແຕ່ງໂຕແນວນີ້ ເຮົາບໍ່ມັກນາ.
ບໍ່ມັກບໍ່ແບບຊີ້?
ລຸກນານາງເອີຍ ໄປນັ່ງຢູ່ພຸ້ນນາ. ນັ່ງຢູ່ໃສກໍນັ່ງນຳ.
ອໍ ໄອ້ການບ້ານກໍຢາກໃຫ້ສ່ຽວຂ້ອຍຢາກໃຫ້ເຈົ້າຈັດໃຫ້ກໍບໍ່ຈັດໃຫ້ ກໍພໍໃຫ້.
ເອີຍ ອັນສ່ຽວເພິ່ນກໍເອົາ ເອົາ ເອົາ ເອີຍ ຍຸໃສ່ ໂອ້ ຈັກລາ.
ເຮັດຈັ່ງໃດຊັ້ນນະ ກໍແນ່ຢາກໄດ້ເນາະ.
ມາຫາມື້ລະສາມເທື່ອພຸ້ນນະ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ກໍມາ ມື້ເຊົ້ານີ້ ມາກໍ ເມືອຕອນແລງມາໃໝ່ນະອັນນີ້. ໂອ້ ແຕ່ມັນມີວຽກມີງານເຮັດ ເອີຍ.
ວຽກຂ້ອຍລະນີ້ນະ.
ວຽກກໍໄປທາງອື່ນນະ ຢ່າມາຖ່າຍນະ.
ກໍມັນຢາກມາຫາເຈົ້າເນາະ.
ຢູ່ຖຽງໄຮ່ຖຽງນາກໍນຳມາຖ່າຍ.
ເຈົ້າຫາຢາກໄດ້ເມຍອີກຄົນໜຶ່ງ ເອົາບໍ່?
ເອົາໄປຈັ່ງໃດນະ?
ຮະ?
ເອົາໄປຈັ່ງໃດນະ ເຈົ້ານະເປັນຕາຢ້ານ.
ເຈົ້າກໍລອງເບິ່ງເບິ່ງ ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນຕາຢ້ານຄືເຈົ້າຄິດໃດ.
ບໍ່ນາ ອີນານີ້.
ຂ້ອຍບໍ່ຕິນະ ເມຍເຈົ້າອີກສອງຄົນນະ ຂ້ອຍມາເປັນອີກຄົນທີສາມກໍໄດ້. ເອົາບໍ່ລະ?
ແຕ່ມັນມັກ.
ຄັນບໍ່ເອົາກໍເຮົາລອຍໆກັນກໍໄດ້.
ເວົ້າດີໆນະ ອີນາຍ. ໂອ້ ລັກອາຍເພິ່ນວ່າໄປເລີຍ. ຢູ່ຫຼາຍຄົນກໍຍັງເວົ້າ.
ເອີ ໄດ້ບໍ່ລະ?
ເອີຍ ເບິ່ງໜ້າ <laughs> ເອີຍ ຢ່າມາຈັບມາສູນນະ.
ຂົນແຂ້ງເຈົ້າງາມເນາະ.
ເອີ ນີ້ແຫຼະ ອີນັກແພດຕັດ.
ບໍ່? ຄືບໍ່ຕັດແດ່ສະໜວດນະ?
ເອີ ບໍ່ນາ ໄວ້ຖູ.
ໄວ້ຖູ.
ເອີຍ ນາງໃຈບໍ່ຢາກໃຫ້ແທ້. ເອີ ລູກນານະ.
ຂ້ອຍກໍຢາກຖືກຖູເດ້ເນາະ.
ລູກນາ.
ເອົ້າ
ເອົາ ລູກນາແຕ່ອູນີ້ນາຍ. ໂອ້ຍ ນາງໃຈເຫັນ ໂອ້ຍ.
ເຮັດຈັ່ງໃດຊະບາດນີ້?
ເອີ
ບໍ່ແມ່ນເພິ່ນຊິບອກສ່ຽວຂ້ອຍລຸກ ເພິ່ນຊິພາຂຶ້ນໄປຖຽງບໍ່?
ເອີ ຈະໄດ້ເດ້ ພວກອັນນີ້. ໂອ້ ມາຖ່າຍ ມາຖ່າຍ.
ບໍ່ຢາກໃຫ້ສ່ຽວຂ້ອຍຖ່າຍ ເຈົ້າພາລາວຂຶ້ນໄປແມ່ຖຽງ.
ຂຶ້ນບໍ່ລະ?
ເອີ ເຂົາວ່າຂຶ້ນກໍບໍ່ມາ ບໍ່ມາກໍຍັງໄຄດອກ ອັນນີ້.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຢ້ານເຈົ້າແລ້ວຊິໄປນຳເອົາຂ້ອຍຊ້ຳບໍ່ຈັກ ຄັນໄດ້ຂຶ້ນກັບຂ້ອຍນີ້.
ໂອ້ ມີແຕ່ຢາກຂຶ້ນເຮົາອີນາຍເອີຍ.
ຂ້ອຍຢ້ານເຈົ້າ
ໂອ້ ມີແຕ່ຢ້ານອີນາຍນີ້. ພໍດີຢູ່ໃສກໍເຮັດນຳ ນຳ ນຳ.
<laughs> ຖ້າມື້ແລງນີ້ກໍຄ່ຳລະນີ້ ເຮີບໍ່ໄດ້ເຈົ້າຊິເຂົ້າເມືອ.
ເອີ ຜູກຄວາຍຜູກງົວພຸ້ນແຫຼະຈັກມື້.
ບໍ່ ໄປຕິເຂົ້າພ້ອມຂ້ອຍ ໄປບໍ່?
ເຂົ້າກ່ອນລະນາ.
ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານຜີຕິ?
ໂອ້ ຢ້ານຜີ ຢ້ານເຈົ້າແຫຼະ <laughs> ເຫັນຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ຖືຕະກອງມາຫາເຮົາ.
<laughs> ບໍ່ຢ້ານຜີ ຢ້ານຂ້ອຍເນາະ.
ເອີ ຢ້ານເຈົ້າແຫຼະ ຫຼາຍກວ່າຜີ. ເອີ ມາຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ ບໍ່ໄດ້ຊິບໍ່ຢ້ານ.
ສະມາວ່າຈັ່ງຊະ.
ໂອ້ຍ ພາຂຽນງົວຂຽນຄວາຍ ເອົາງົວເຂົ້າຄອກເຂົ້າແລງແລ້ວນະ.
ໄປໆ ຂ້ອຍຊິຖ້າເດີ.
ໂອ້ ຄ່ຳມືດ ຈັກລາ.
ຂ້ອຍຊິຖ້າ. ຈະເອົາເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວກໍເມືອພ້ອມກັນ ໄດ້ຍິນບໍ່ລະ?
ເອີ
ຂ້ອຍຊິຖ້າຢູ່ນີ້ເດີ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ມານຳດອກ.
ເອົ້າ ທຸກຄົນເອີຍ ບ່າວສຸກເພິ່ນຊິໄປເອົາງົວເຂົ້າຄອກ ແລ້ວກະເຮົາກໍຊິໄດ້ເມືອກ່ອນເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ມີແຕ່ວ່າໄປພໍ້ເພິ່ນຢູ່ເຮືອນອີກ ເພິ່ນກໍຄືຊິເອົາງົວເຂົ້າແລ້ວ ເພິ່ນຄືຊິເມືອຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໄປ ເຮົາກໍກັບບາດນີ້.